สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่เกาสง Exhibition Center ซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองเกาสงประเทศไต้หวัน เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันค่ะ ก็เราเข้าที่มาอยู่ที่ข้างในแล้วนะคะของเกาสง Exhibition Center ห้องนี้เนี่ยเขาก็จัดให้เราดูนะคะ แล้วก็ด้านหลังม่านสีดำเนี่ยจะเป็นทะเล จุดเด่นของที่นี่เนี่ยค่ะก็คือว่าเป็น Exhibition Center หรือว่าศูนย์การแสดงนิทรรศการที่อยู่ที่ท่าเรือสามารถมองเห็นทะเลได้จากที่จัดนิทรรศการนั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาที่ Grand Hall กันบ้างค่ะ ที่ห้องนี้เนี่ยจุได้ถึง 2,000 คนเลยทีเดียว คือมีผู้เข้าร่วมประชุมในทีเดียวกันเนี่ยค่ะ ได้ถึง 2,000 คน เดี๋ยวเราลองขึ้นบนเวทีแล้วก็ไปยืนอยู่บนเวทีเพื่อให้รู้สึกถึงความที่เวลามีคน 2,000 คนกำลังฟังเราเวลาเรายืนอยู่บนเวทีค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นวิวอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็คือจะแยกออกเป็น2ฝั่ง ฝั่งหนึ่งเนี่ยจะติดท่าเรือเห็นวิวทะเล ส่วนฝั่งเนี้ยจะเห็นวิวเมืองเกาสงค่ะ เมื่อกี้ผ่านห้องประชุมไปแล้ว คราวนี้มาดูที่จัดนิทรรศการ ก็จะแบ่งออกเป็นทิศเหนือกับทิศใต้นะคะ อันนี้เรามองจากชั้น2 เดี๋ยวเราไปดูที่ชั้น1ของฝั่งทิศเหนือกันดีกว่า เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในนะคะ จะสังเกตเห็นว่าข้างในเนี่ยกว้างขวางมาก แล้วก็ถ้ามองไปด้านขวานะคะ จะเห็นที่เป็นรูปปลาวาฬอยู่มุมขวา ตอนนี้เนี่ยอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของสถานที่แห่งนี้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นปลาวาฬที่อาศัยอยู่ในบริเวณริมทะเลค่ะ ส่วนนี้เป็นทางทิศใต้นะคะ ก็คือเป็น South Hall หรือว่า Hall ทางใต้นั่นเอง ก็จะเหมือนกันกับทางทิศเหนือเมื่อกี้นะคะ แต่จะสังเกตว่าจะไม่มีเสาเลยนะคะ แล้วก็สถานที่นี่กว้างขวางมาก ตามภาพเลยค่ะ วันนี้เราโชคดีมากนะคะ ที่จะได้ออกไปดูท่าเรือริมทะเลกันค่ะ ก็คืออันเนี้ยเป็นตัวตึกแล้วเราก็กำลังจะเดินออกไป ซึ่งถ้าเดินออกไปแล้วนะคะ ก็จะเห็นเป็นวิวริมทะเลเป็นท่าเรือ ด้านขวาก็เป็นที่โปร่งโล่งสบายนะคะ แล้วก็ได้วิว ลมทะเล เลยค่ะ สถานที่นี้นะคะ ก็ทั้งหมดจุคนได้ในครั้งเดียวเนี่ยประมาณ 4,000 คน อย่าลืมนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถดูได้ที่เว็บไซต์เกาสง Exhibition Center Search Google ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามมาจนจบ แล้วก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วย เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ